เศรษฐกิจของโลกก็ไม่เข้าใจเพราะท่าน ผิวเผินท่านไม่ได้ลงลึกเหมือนนายกทักษิณ ท่านนายกทักษิณท่านเข้าใจปัญหาเศรษฐกิจโลก และหารู้วิธีทางที่จะแก้ไขปัญหาได้ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยพูดง่ายๆว่า
ค่ะ
เป็นเด็ก ไม่มีประสบการณ์เลยเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนี่มันไม่ฟื้นหรอกฮะโดยเฉพาะนักวิชาการบางส่วนที่สนับสนุนรัฐบาลชุดนี้เนี่ย
อืม
ผมก็ต้องยอมรับว่าท่านเก่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ขาดประสบการณ์อีก
ค่ะ
เก่งในด้านวิชาการซึ่งเป็นการจินตนาการเอาเอง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นการอ้างแบบนี้เนี่ยก็รัฐบาลก็ต้องการอยู่ยาว
ค่ะ
และยิ่งมาอ้างว่า ต้องกฎกติกาในการเลือกตั้งต้องให้ถูกใจทุกฝ่ายนี่ยิ่งเป็นข้ออ้าง เข้าไปมากเข้าไปอีก
ค่ะ
อย่างกรณีที่มีการเรียกร้องโดยคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นสมานฉันท์ว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ6 ประเด็น
สมานฉันท์ ค่ะใน6 ประเด็นด้วยกัน
ไอ้มาตรา190เรื่องต่างประเทศนั้นผมไม่พูดถึงแต่เรื่องที่2เรื่องการเขตเดียวเบอร์เดียว
ค่ะ เขตเดียวเบอร์เดียว
ซึ่งผมเชื่อว่าในพรรคประชาธิปัตย์เองรวมทั้งพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยต้องการเขตใหญ่ เขตเดียวเบอร์เดียวเนี่ยมันเหมาะสำหรับพรรคการเมืองที่ใช้เงินซื้อเพราะว่าพื้นที่แคบสามารถซื้อเสียงได้ง่ายครับผม
มันจะเป็นเขตที่เล็กสามารถที่จะใช้เงินซื้อเสียงได้
ใช่ถูกต้องฮะ
ค่ะ
ซึ่งประชาธิปัตย์ก็ไม่ต้องการพรรคเพื่อไทยเองพูดตรงๆก็ส่วนลึกๆที่ผมคุยกับเพื่อนสสก็ไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นข้ออ้างอีก
ค่ะ
เพราะว่าจะให้ความสงบเกิดขึ้นในพื้นที่ความแตกแยกเกิดขึ้นในพื้นที่ จะให้สงบลงเนี่ยนะเสื้อเหลืองเสื้อแดงอะไรเงี้ยนะ มันเป็นไปไม่ได้เพราะตราบใดที่รัฐบาลยังใช้สื่อ ในการโหมประโคมแต่รัฐบาลพูดจาไม่สร้างสรรค์โดยเฉพาะทีมงานโฆษก
ค่ะ
ของรัฐบาลนะฮะแต่ละคำพูดที่ออกมาสร้างความแตกแยกทั้งนั้น ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือข้ออ้าง เขาต้องการให้อยู่นานๆเพราะว่าถ้าอยู่สั้นเนี่ย หรือว่ามีการเลือกตั้งเร็วๆเนี่ยประชาธิปัตย์ไม่ได้เกิดอีกแล้วประชาชนเขาไม่เอา
ค่ะ
เหมือนที่เกิดในญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับ
คือเขาก็ต้องประเมินช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะถ้าจะมีการยุบสภาจริงๆทีนี้พูดถึงเรื่องของการแก้กติกาที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาทางฝั่งรัฐบาลว่าจะแก้2มาตราก่อนนะคะอย่างที่ท่านบอก190อันนี้เรียกว่าเป็นความเห็นร่วมกัน
ถูกต้อง ครับ ครับ ครับ
นะคะอันนี้ก็สามารถที่จะแก้ได้ประเด็นเขตเดียวเบอร์เดียวอันนี้ก็น่าที่จะเป็นส่วนที่พรรคการเมืองพรรคหนึ่งพรรคใดต้องการอย่างนี้ไม่ใช่พรรคเพื่อไทย
ใช่ ใช่พรรคเล็กๆไม่ใช่พรรคเพื่อไทยแน่นอน
<laughs> หรือว่าพรรคประชาธิปัตย์
ครับผมถูกต้อง
ค่ะแต่ประเด็นอื่นไม่ได้พูดถึงนะว่าจะแก้หรือไม่แก้
ใช่เพราะที่จริงควรจะแก้ทั้งหมดนะให้ครบแต่ว่าผมเชื่อว่าคงไม่เกิดในรัฐบาลชุดนี้หรอกฮะ ผมคิดว่ารัฐบาลชุดนี้กำลังจะอายุสั้นลงทุกวัน ด้วยประเด็นต่างๆแต่อย่างเรื่องคลิปเรื่องอะไรนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ เรื่องงบประมาณรายจ่ายซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเป็นงบประมาณรายจ่ายแผ่นดินเนี่ยเป็นกฎหมายที่สองรองจากรัฐธรรมนูญนะ
เป็นเรื่องใหญ่ ค่ะ
เพราะจะเป็นกฎหมายเดียวที่ระบุชัดเจนในนี้เลยมีรายละเอียดมาก
ค่ะเพราะฉะนั้น
เพราะมันเคยเกิด
ก็ต้องทำให้สังคมเข้าใจว่าเอ๊ะที่ฝ่ายค้านทำเนี่ยไม่ใช่เป็นการตีรวนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เป็นการไปดึงแข้งดึงขาหรือไม่ให้รัฐบาลทำงานได้แต่ว่าเรื่องงบประมาณนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ครับ
ต้องมีการตรวจสอบต้องมีความโปร่งใส
คือวันนี้เนี่ยผมอย่างที่ผมได้บอกคุณสุภรัตน์ว่าผมก็โดนโจมตี
ค่ะ
ในพรรคก็พยายามจะล็อบบี้กันบางคนนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าวันนี้ผมต้องปกป้องผลประโยชน์พี่น้องประชาชนเงินภาษีทุกบาททุกสตางค์ ถ้าเอาไปใช้ในทางที่แบบไม่ซ่อนเร้นมันก็จะเกิดการทุจริตเกิดการแบ่งปันผลประโยชน์กันแล้วไปลงในพื้นที่ซึ่งสามารถที่จะเรียกเปอร์เซ็นต์เรียกอะไรกันได้เนี่ยมันไม่ถูกต้องด้วยประการทั้งปวง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยส่วนใหญ่สสส่วนหนึ่ง เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมทำ ต้องการให้เกิดความโปร่งใสและตั้งแต่นี้ไปเนี่ยเราจะเป็นสถาบันการเมืองพรรคการเมืองที่มีคุณภาพ
ค่ะ
เราไม่เห็นแก่เล็กแก่น้อยเราเห็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก
ค่ะ
เงินภาษีเราวันนี้เราต้องกู้มามากเมื่อมาใช้จ่ายเราสามารถประหยัดในส่วนนี้ไปได้มันก็จะเป็นคุณาประโยชน์ คุณานุปการให้กับประเทศชาตินะครับไปใช้ช่วยเหลือคนยากคนจนคนที่ทุพพลภาพคนมีรายได้น้อย
ค่ะ ค่ะ
มันน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าครับ
ก็เชื่อว่าประชาชนก็ คงจะเห็นด้วยเพราะว่าการใช้งบประมาณนั้นถ้าหากว่าไม่โปร่งใสนะหรือว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันกันเกิดขึ้นยกตัวอย่างอย่างที่ปรากฏชัดเจนแล้วตอนนี้ก็คือเรื่องของโครงการชุมชนพอเพียง
ครับ ครับ
นะคะตรงนี้จะปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันเพียงแต่ว่าการรับผิดชอบนั้นมันจะไปถึงขั้นไหนอย่างไรก็เป็นสิ่งที่จะต้อง
ถูกต้อง ใช่
เรียกร้องกันต่อไป
ครับ
ค่ะนะคะแล้วค่ะเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าคุยกับสสสุรพงษ์ โตวิจักษ์ชัยกุลกันต่อมีประเด็นทางการเมืองที่อยากที่จะให้สสได้วิเคราะห์ด้วยนะคะโดยเฉพาะที่พูดถึงกันบ้างตอนนี้เกี่ยวกับการตัดต่อคลิปเสียงของนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาธิปไตยนะคะวันนี้เราคุยอยู่กับสสสุรพงษ์โตวิจักษ์ชัยกุลค่ะซึ่งในช่วงที่แล้วก็พูดคุยกันในเรื่องของร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2553 ซึ่งผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วนะคะแต่ว่าก็มีประเด็นที่จะต้องให้ตรวจสอบนะคะโดยท่านก็ไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะคะวินิจฉัยว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 168 วงเล็บ 7 ก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ว่ามาถึงช่วงนี้นี่อยากที่จะถามท่านสสให้วิเคราะห์หน่อยว่าไอ้ประเด็นที่พูดกันมากในช่วงนี้เรื่องคลิปเสียง นายกรัฐมนตรีซึ่งท่านก็ยอมรับเป็นเสียงของท่านจริงเนี่ยนะคะแล้วก็มีความพยายามบอกว่าใครที่เผยแพร่นั้นจะมีความผิดเป็นภัยต่อความมั่นคงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะตรงนี้ท่านมองยังไงคะ
คือผมมองอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่ คลิปเสียงที่ออกมาเนี่ยท่านนายกยอมรับ ว่าเป็นเสียงของท่าน แต่การพิสูจน์ในการตัดต่อที่ ท่านพยายามที่จะนำเสนอต่อสาธารณชนบอกว่า คนที่ทำเนี่ยไปเอาข้อความที่ท่านพูด ในรายการของท่านเชื่อมั่นประเทศไทยตอน1ตอน2อะไรก็แล้วแต่
รายการเชื่อมั่นประเทศไทยค่ะ ค่ะ
ที่จริงน่าจะพิสูจน์ในทางวิทยาศาสตร์คือเอาคำพูดของท่านในรายการนั้นๆเนี่ยมาตั้งไว้ แล้วก็ลองหยิบเอาคำพูดที่พูดเนี่ยที่ว่าท่านมาว่าตัดต่อจากคำพูดนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอามาเรียงดู
ค่ะ
แล้วก็ให้ประชาชนเห็น
อืม
ถ้ามันครบตามนั้นก็คือจบ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีคำพูดใด ซึ่งไม่อยู่ในรายการเชื่อมั่นของท่านหรือที่ท่านอ้างว่าเขาไปดึงมา
ค่ะ
นี่ท่านต้องตอบสังคมแล้วครับ
ว่าเสียงนี้มาจากไหน
ว่าเสียงนั้นมาจากไหน
ค่ะ
เพราะจะไม่มีใครเอามาได้เพราะเป็นเสียงที่ท่านไปพูดในที่อื่นที่ไม่ผ่านสื่อผ่านสาธารณะ
ค่ะ
และผมก็เห็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นของรัฐบาล พยายามที่จะโยงความผิด โดยไม่ตรวจสอบโบยความผิดไปคนนั้นคนนี้เนี่ย บังเอิญผมทำงานอยู่ IBM ประเทศไทยจำกัด
ค่ะ
30 20 กว่าปีแล้วฮะ ก็ใช้อีเมลเนี่ย ต้นๆเลยฮะสมัยก่อนยังไม่มีใครรู้จักอีเมล
ค่ะ ค่ะ
IBM ใช้ก่อน เวลาจะส่งข้อความอะไรไปเนี่ยมันก็ต้อง forward mail
ค่ะ
นะครับก็จะรู้ที่มาที่ไป ทีนี้สมมุติว่า ผมได้แผ่นซีดีหรือข้อความนี้มา ในฐานะคนคนหนึ่งเนี่ยได้มาปุ๊บ ผมได้ยินเสียงผมเปิดฟังดูผมเอ้ยเสียงนายก แต่ผมก็ไม่มั่นใจ
ค่ะ
ผมมีคอมพิวเตอร์อยู่ ผมอาจจะ copy ไฟล์ตรงเนี้ย โหลดลงไป
ค่ะ
แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนผมดูช่วยดูหน่อยได้ไหมว่าอันนี้คือความจริงหรือไม่
อืม ค่ะ
มันเป็นสิทธิของผมที่ทำได้
มองว่าเป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาเพราะวันนี้อีเมลเนี่ยหรือการส่งไปรษณีย์ทาง
ค่ะ
คอมพิวเตอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ อืม
และถ้าผมสมมุติว่าผมเป็นคนร้ายที่ตัดต่อคำพูดเหล่านี้
ค่ะ
ผมไม่มาทำเครื่องที่สำนักงานหรือบริษัทผมหรอกครับ
อืม ค่ะ
ผมจะไปร้านค้าร้านช็อปที่อินเทอร์เน็ตที่เด็กเล่นกันนั่นน่ะแล้วก็โหลดตรงนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ได้โง่
อืม ประเด็นนี้ก็น่าคิดนะคะ
ที่จะให้
ค่ะ
เขามาตรวจสอบเจอผมจริงไหมฮะถ้าผมทำ
ค่ะ คือถ้ามีเจตนาไม่ดีจริงๆเนี่ยไปทำที่อื่นจะมาทำทำไมที่บริษัท
ใช่ ครับทีนี้
ค่ะ
นายก กับสสในพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ย อาจจะมีความรู้เรื่องนี้แต่ด้วยความอ่อนไหว กลัว เพราะเสียงนี้ถ้าไปปรากฏต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยนายกเสียแน่นอน
ค่ะ
เพราะวันนั้นผมในฐานะฝ่ายค้านพอผมได้ยินเขาเปิดฟัง ผมฟังดูผมโอ้ตายละนายกอภิสิทธิ์เสียแน่นอนเลย แต่ทีนี้เราจะไม่ให้ความเป็นธรรมท่านก็ไม่ได้
ค่ะ
ท่านต้องพิสูจน์ให้ชัดเจน ทีนี้ริ้วล้อของท่านที่ออกมาพูดนั้นเกินไป น่าจะใช้สติในการคิด นะครับ และผมก็ได้เสนอแนะในสภาว่าต้องตรวจสอบกันให้รอบคอบ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดวันนี้เป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็แล้วแต่ นายกเสียหายแน่นอน เหมือนที่นายกทักษิณเคยโดนใส่ร้ายมาตลอดว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตีตนเสมอ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอะไรก็สุดแล้วแต่โดนใส่ร้าย แล้วคนประชาชนฟังขึ้นด้วย
อืม
ทั้งที่ท่านไม่ได้ทำ
ค่ะ
วันนี้ผมถึงบอกว่าเวรกรรมที่ใครทำไว้ในอดีต มันจะกลับคืนสนองสู่คนเหล่านั้น วันนี้นายกอภิสิทธิ์ยิ่งปิดข่าวไม่ให้ นำข้อเท็จจริงหรือภาพเสียงออกไปเนี่ยนะฮะ